ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
พี่น้อง สางตำนาน
โอ้มันลงตะถึงอะค่ะ
ข่อยกับพ่อพูดกับพ่อบอกข่อย
โอ้ยขอยกันจังว่าอีตองรับบอกว่าสันกินอยู่ทุเรียนเขาว่า โอ้เงินขาดเงินเนี่ยบาทหมดสิผ่านเพื่อนละอีตอง อีตองอีสนี โอ้ สายตำนานทางนั้นสอนเนาะ
ตำนานลืมอีตอง
โอ้สิผ่านเพื่อนอะไรเนี่ยนี่นะ โอ้เงินไหล อยู่ข้างยานั่นเลยบ้าน
อยู่ข้างยาเลยกะสิโบราณก็จับนั่นบ่ที่อยู่ข้างยาเลย
ไม่สิมีข้างยาอยู่
อยู่พุ่นเตี่ยข้างยาแรกพุ่นแล้ว
เอามันไป โอ้อีตองไง
โอ้ตายตายตายกลับไปรับกันบาดพี่น้อง
โทรหาไหม
โอ้ย ไหน
ทางก็
บอกไว้อยู่เด้ว่ากูลงไปซื้อนมจะข้าวเด้อก็เหลียวออกมาก็เห็นอยู่ออกมาจากเซเว่นบ่มีแล้วบัดนี้ จำเบอร์ไปก็ว่าได้
เลยยังว่าเอาอีตองรับมาสั่นอันพอเรื่องเก่านะเอาอีตองรับมาสั่นพวกก็มีซีรีส์เรื่องเลยว่าเอาตองอันไปเขาไปซื้อทุเรียนมาสั่นโอ๊ยร้านปิดพอดีก็เลยว่านะ
เออ
ร้านทุเรียนปิดเอาตองก็เลยว่า
ต้องรับบ่ก็บ่ปากแล้ว
โอ๊ย
แล้วกูก็อุ้มลูกกูก็งวกบ่ได้แหมมึงเข้าใจบ่
อ่า
ไปหอดกลางนึงเลย
ไอ้เพิ่นเว้า ก็ขอไอ้ขอยืมโทรศัพท์เพิ่นจักสิโทรหาไผจำเบอร์ก็บ่ได้จำได้แต่เบอร์เจ้าของ
ก็เลยเขาไปเพจบ่
เขาไปเพจเขาไปหาหมดซุหม่อง หาอีนิวก็โทรก็บ่ได้มันแบบมันบ่ได้เห็นบ่คันเฮาบ่ได้เปิดอันนี้ไว้
อ๋อใส่โทรศัพท์ผู้ใดคะ
ยืมโทรศัพท์เพิ่นก็เลย
หาเบอร์รับงานในเพจนั่นวะ
โอ
โทรเอาเบอร์อัน้นี้โทรไปรอบแรกบ่ติด
นุชซี่
โทรไปรอบสองนุซี่รับนุซี่รับ
เออสิละ เดี๋ยวจะทำว่าสั่นทำเจ๊ต้องเนี่ยอ๋อเจ๊ต้องยี่ใส่มันก็ยืนหลังรถเลยว่ามันกำลังหลังรถเลย
ไอ้
โอ้สั่งตลอดเลยเนาะ
เอาลูกข่อยตื่นเลยบัดนี้
เออ แอะ
โอ้ยล่ะตำนานลืมเจตองลูก
พี่จ๋าไม่ได้หัวเราเจ๊ต้องเลย
นี่เด้อ
ข่อยกันนี่พี่น้องข่อยก็ฆ่าลูกข่อย
เออ
ก็งวกซ้ายงวกขวาบ่ได้ข่อยก็บ่ฮู้แล้วข่อยก็ว่ามันคุยกันดีลกันแล้วว่าลงที่หยังจังไดเนาะ
ยืมโทรศัพท์
เอาตองเอือเห็นจอดซื้อก็จับตัวนี้หันครึ่งชั่วโมงคน ซื้อก็จับนะ
อันไหนเอ้าก็สิบ่ฮู้ที่ว่าบ่มีคน
บุรีไม่ได้บังแล้ว ก็ไม่ได้เบิ่งดอกก็ลงรถก็ไปไปเลยแล้ว
โอ้ กูเมียเด้ ปวด
เพิ่นแฮงเว้ากับเพิ่น
ไม่เกณฑ์ขึ้นเลยมัน
แฮงเว้ากับเพิ่นเพิ่นว่าบ้านอยู่ทางอยู่ไสไกลบ่เลยว่า15โลประมาณ15โลบ่แม่นเพิ่นฮอดบ้านแล้วเผาว่าจักว่าอยู่
เขาว่าค่าจอดซื้อก็จะผ่อนบ้านเลยพี่
อีหลีโทรหา
ก็จอดสื่อก็จะแบบดน
โดนนี่ดี
เออ
แล้วอันนี้ก็บ่ได้งวกเบิ่งผู้ใดอีหลีเด้อเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ถึงห่วงอย่างเราก็ได้มาในนี่หนาแล้วหลังรถเนาะ
ข่อยก็งวกบ่ได้แล้วข่อยกันฆ่าลูกอยู่นี่เนาะอยู่ตัก
ก็สิว่า
เห็นอันเห็นเว้ากับมัน
เจ๊หอดอยู่ไสนี่อันไปหาเจ๊ตองนี่เอ้าเจ๊ตองอีหยังเจ๊ตองก็นั่งอยู่หลังรถอยู่เฉยเลยว่างวกไปเลยใช้เปลี่ยนใหม่เลย
โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาลงตอนแรกก็เห็นก็เลยว่าโอ๊ยเรา
มึงจือได้บัดนี้กูจือแล้วเด้
เออ
กูไปใช้กระซังกูต้องกำโทรศัพท์ลงไปนำ
อันเราคือสิบ่
กูเคยถือทิม
เราคือสิบ่ออกมาเร็วดอกหั้นนะก็เบิ่งก่อนเด้
เออ
ไอ้ยืนเบิ่งร้านขายยาก็เลยบ่เห็นไปซื้อนมก็เหลียวเห็นอยู่คิดเงินน่ะก็เหลียวเห็นออกมาน่ะบ่เห็น
ไปเดียว
เออ
โอ
บัดนี้นี่ไปยืนค้นหาบัดนี้
้
จักสิหาเบอร์ไผเบอร์ก็จำบ่ได้
ยืมโทรศัพท์เพิ่นแม่นบ่
แม่นโทรศัพท์ก็จำได้แต่เบอร์เจ้าของโทรเข้าเสียงก็บ่มี
ก็เลยซื้อพิซซ่าวะ
หนูก็บ่จือเนาะว่าเพจมันก็มีเบอร์รับงาน
ก็มีก็โทรไปค้นหาของนี้ลุยก็บ่พ้อบ่หยัง
นี่ลุยก็มีเบอร์นี่ลุย นี่ลุยชาแนลเบอร์กับมึงจึงอยู่แหม
ก็นั่นล่ะบ่มีเขาไปแล้วบ่เห็น โทรก็เลยไปบันเข้าไปของน้องเพลง พันเบอร์เดียวกันพันมันคือคนละอันรหัสทั้งหน้า
มึงจือโลด
มัน 094กับ 084
ถ้ามึงหาจังซี่บ่มึงเข้าอันนั้นเด้อบัดนี้เข้า YouTube
เออก็เข้านี่ล่ะ
เข้า YouTube เข้า YouTube บัดนี้อืม
โอ้
เจอโทรศัพท์
เข้าอันโทรรอบแรกบ่ติด เบอร์รับงานน่ะรอบสองนุชสี่จังรับ
อืม อืม
อันว่าจังไดน้อค่ะอยู่จั่งซี้ฉันเองฉันเองฉัน โทรบอกป้าแจ๋วมารับฉันนะเราลืมฉันไว้ร้านขายยา
โอ้ ย คืออะไร
จังซี่มันบ่หัวว่าซั่นบ่
เออโอเคโอเค
เออ
เออนั่งสิมาบอก
เออแต่หัวก็บ่คือ
ว่าเกิดมาขึ้น
เออ
มีการว่าตองโอ้ยบอกทุเรียนปีแล้วบ่ได้กินตองว่าซั่น
เออ
โอ้ยตองรับบ่
มาอยู่ตองแล้วว่ามีซีเรีย
อันว่าแผนไม่ลายบ่
บ่แล้วอีตองรับบ่กะครับ
ก็ไม่ได้เบิ่งเลยนี่
เอาพ่อ
ก็บ่งวก
หอดสางมีผุดแม่
ก็บ่งวกไปเบิ่งเด้
ฮะ
หอดสางมีก็จะโดนสี่โทรหา
เอาก็ยังว่า
ก็จะโดนสี่โทรหา
ฮอดบ้านคักๆโดนปะนี้
บอกว่าธรรมชาติซื้อก็จะบอกหอดบ้าน
เออ
ก็สิก็งงอีสองก็บ่ลงรถ
เออ
แต่อยากเลย
บ่ลงไปแล้วก็สิว่าอันนี้ต้องโดนแน่นอน
จื้อไปเด้อไผก็ได้คันสิลงรถต้องกำโทรศัพท์ไปนำเด้อบัดน่ะเฮ็ดจังซี่เด้อ มันสิได้ปากันทิ่มเด้อ
ก็เลยได้ซื้อพิซซ่าแก่หน้าลา
โอ้ยกูแฮงขออันโทรศัพท์เพิ่นยังขายปลาหมึกอยู่เนี่ยโทรศัพท์เพิ่นก็แฮงบ่มีเน็ตเพิ่นก็อัน Samsung Hero เนาะ
เออ
เออ
กูก็จำได้แต่เบอร์พ่อใหญ่การแล้วกูก็โทร <laughs> ไปกันอีพ่อจะอยู่ไสมารับข่อยแม่ว่าซั่นเอ้าไปรับใส่บัดนี้ว่าซั่นเอ้ามันก็อยู่นี่แม่นบ่ซั่น
เออ
เออก็อยุจำมืออะไรอยู่ดิ
โอ้ยก็เลยสิบ่อ่านเงียนดอกเออไปอุ้ยตายแล้วลูกขี้โมกเลือดดังก็ออกลูกข่อย
เสียงดังหลายจน